สาวลำปางขอเสียงหน่อยแล้ว ทำไมทำไมชอบคิดแค้นว่าฉันไม่ว่างเสมออกหักที่ไรไม่เห็นใจหากว่ามีสต็อกก็เยอะขอร้องที่ใจอย่าเชื่อใครฉันนั้นไม่มีใครที่ไหนสถานะไม่อยากจะโสดได้โปรดฉันหน่อยได้ไหมโอ้อยากชวนนุ่นนั้นน้องมาไว้เป็นครูครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนุ่นนั้นน้องพี่ไม่มีเจ้าขอ
พี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเลือกมาต้องถึงน้อง
ง เชื่อพี่เธอขอร้องว่าไงอะยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ อาเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกอาช่วยว่างๆหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง ถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลองกันสักทีว่าไงจัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไหมที่ยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะจัดให้นะแต่เธอว่างอยู่ จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไปแต่ไม่คิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจัดนะให้รู้ โอ้ยอยากชวนรุ่นนั้นน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้ยอยากบอกนุ่นนั้นน้องพี่ไม่มีเจ้าขอ
พี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเลือกมาต้องถึงน้อง
ง เชื่อพี่เธอขอร้องว่าไง ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ อาเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกอาช่วยว่างๆหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง ถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลองกันสักที ว่าจัดที่ได้ดีดัดมาจัดกันไหมที่ยังว่างจัด จัดที่ได้ดีดัดจะจัดให้นะแต่เธอว่างอยู่จัดที่ได้ดีดัดมาจัดกันไปแต่ไม่คิดดู จัดที่ได้ดีดัดจะเอาความรักจัดนะให้รู้ เอาเสียงมา สุดท้ายมายังว่างๆอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง ถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลองกันสักที สวัสดีครับผมซีดี The Star สิบครับผม จ้ะ <laughs> ครับผมวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาลำปางนะครับกับ AEON นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณงาน AEON มากๆนะครับที่ให้ผมได้มา มอบความสุขกับทุกคนได้มาสนุกกับทุกคนรับรองว่าวันนี้เราจะสนุกไปด้วยกันนะ ถ้าเพลงถ้าเพลงเร็วใครร้องได้ต้องช่วยร้องนะ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้เต้นไม่ได้ขมิบตูดไปก่อนแล้วกันโอเค นะ ข้างบนสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาสนุกด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันนะครับก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็มาสนุกกับผมได้นะครับผมนะหล่อขาวตี๋อารมณ์ดีแถม limited edition นะครับผม นะ ก็ วันนี้นะครับอยากอยากจะเล่านิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ย ฮะ อยากจะเล่าให้ฟังไง ใช่อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมมาลำปางบ่อยมากจะชอบมาช่วง สงกรานต์เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นี่ก็จำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสาวลำปางน่ารักมากเลย สาวเหนือน่ารักมากเลยนะ รู้สึกว่าไม่ได้มาลำปางนานก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแต่ที่ผมรู้สึกว่าไม่เปลี่ยนไปเลยคือความน่ารักของทุกคนนะครับ ครับผม ขอขอบคุณที่เห็นด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็เตรียมเพลงมาหลายเพลงมากเลยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมก็ เพลงต่อไปเป็นเพลงช้าๆอ่าโยกได้ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยชื่อเพลงว่าปากไม่ตรงกับใจครับผม